การต้มถั่วเขียวน้ำตาลสูตรทำง่ายๆประหยัดเวลา มีคุณค่าทางอาหาร เป็นเมนูที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ และหลายๆคน เคยลองทำทานมาแล้วมีปัญหาอยู่ที่ว่าถั่วเขียวต้มนานกว่าจะสุก เรามีวิธีการทำดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างถั่วเขียวให้สะอาด ขั้นตอนที่สอง นำถั่วเขียวมาแช่น้ำให้ถั่วเขียวพอง ขั้นตอนที่สาม นำถั่วเขียวมาต้มพอน้ำเดือด หมั่นช้อนฟองออก และใช้ไฟอ่อนต้มพอถั่วสุก ขั้นตอนที่สี่ เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาโดยประมาณ ขั้นตอนที่ห้า เติมน้ำตาลทราย พอหวาน แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อยต้มจนถั่วเปื่อยดีแล้วจึงยกลง